บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากทีมฟุตบอลเยาวชนอินทรีเพื่อนตำรวจกับการแข่งขัน Chang Cadet คัพ 2012 จากการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยที่มีมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีทำให้หน่วยงานต่างๆให้ความสนใจมากขึ้นเช่นเดียวกับทีมสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจที่ได้สร้างทีมชุดเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันในศึก Chang Cadet คัพ 2012 ครั้งนี้ด้วย
น้องมีความมุ่งมั่นมากครับในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่บอกว่าโค้ชต่างประเทศ สื่อสารมีความให้ความสุขกับเด็กๆ แล้วก็ให้ความสุขกับน้องๆน้องๆ enjoy มากในการที่ happy ในการ ซ้อมแต่ละฐาน
Chang Cadet คัพ 2012 คืออีกหนึ่งเวทีการแสดงความสามารถด้านกีฬาฟุตบอลของเยาวชนไทย ที่เปิดโอกาสให้ทุกๆสโมสรเข้าร่วมชิงชัยและนำประสบการณ์ที่ได้ไปพัฒนาตนเองต่อไป
ต้องขอบคุณช้างมากว่า และไทยเบฟที่ เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนของไทยที่ สามารถที่จะสร้างประโยชน์ในวันข้างหน้ากับประเทศไทย ซึ่ง โค้ชต่างชาติบอกว่า ประเทศไทยเราไม่ดูแค่โครงสร้างของทีมชาติไทย แต่เราจะดูโครงสร้างของเยาวชนเพื่อต่อยอดไปสู่ข้างหน้า
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาหาประสบการณ์ในครั้งนี้ครับ
ได้เบสิกพื้นฐานแล้วก็ ประสบการณ์ครับ
ก็รู้สึกดีครับ ที่ได้มารู้จักเพื่อนๆด้วยครับ
ไทยเบฟขอบันทึกทีมฟุตบอลเยาวชนอินทรีเพื่อนตำรวจกับการแข่งขัน Chang Cadet คัพ 2012 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน